โอ้ยซอมบี้มากวนเมืองซอมบี้จะมากินคน เจไดอยู่บนคอป๊าป๊าเจไดจะได้มองเห็นสูงๆเห็นซอมบี้หลายตัวเจไดได้หนีได้ใช่ไหมลูก
ถอยอีกป้าถอยอีก
ป๊าถอยอีกโอ้โหมีมิสเตอร์มิสเตอร์แมคโดนัลล์ด้วย
โอ้ย ไปแม็กโดนัล
เฮ้ย
เออให้ให้เกี่ยวอะไรเนี่ย
แมคโดนัลล์มันเกี่ยวอะไร โอ้ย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 
ค่อยๆทะลักค่อยทะลัก
โอ้ยซอมบี้ใช่ไหมจะได้เห็นซอมบี้ไหมลูก เออ
อยากไกลๆก่อน
โอเค
ดูไกลๆก่อนไม่อยากดูใกล้ๆจะได้รู้สึกว่ากลัวใช่ไหมลูก
เฮ้ย
เออ เจได scary ฮอตมันมีเอ้ย scary ซอมบี้เอ้ยว้า
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยมันมาตรงนี้แล้ว
เฮ้ยตัวผู้หญิงมา
วายวาย
เราต้องถอยเราต้องถอยเราต้องถอย
โอ้ ทั่วไป
ตกใจอะไรกัน
ดูทั่วไปเลยทุกคนตกใจกันมากกว่า นะ ทุกคนตกใจมากกว่าใช่ไหมลูก
ซอมบี้วุ่นวาย
ซอมบี้วุ่นวายเนาะ
เด็กข้างในกลัวร้องไห้เลย ป้าพาไปสู้กับซอมบี้ไหม ทำไมอ่ะ
นะเดี๋ยวโอ้
โอ้ยมาตรงนี้แล้ว
ย เฮ้ยมันมาตรงนี้แล้ว
โอ้ ยวิ่งป่าราบกันเลย จะได้เห็นไหมวิ่งกันป่าราบเลย
อุ้ยมันมาตรงนี้แล้วเราก็ถ่ายไม่ค่อยเห็นเนาะมันจะมืดนิดนึง แต่ทุกคนรู้สึกว่าสนุกเนาะทุกคนสนุกกับการที่โดนซอมบี้วิ่งไล่ <laughs> ป้าถือแป๊บนึงนี่ถือแก้วอ่ะ
เอ้ยมาเนี่ย เอ้ยหน่วยสวัสดเป็นเป็นที่เจไดเอาเล่นเกมมาที่มันเป็นหน่วยสวัสดที่ว่าเคยิงอะใส่หมวกกันน็อกอะ
ใช่ไหมลูก โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้โอ้ยซอมบี้ตัวนี้คือไอ้หัวล้านนั่นน่ะจำได้ไหมมันคือตัวอะไรนะ โอ้ เฮ้ยจบตำนานซอมบี้ยังลูกหมดแล้วเนาะ
เฮ้ยตัวใหญ่มาตัวใหญ่มาจะได้
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ป้าอย่าออกไป
นี่ไงยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
ป้าอย่าออกไป ถอยถอยป้าถอยถอย
โอเคถอยถอยตรงนู้นถอยไปตรงนู้นไปตรงนู้นโอเคถอยถอยละถอยละ
ถอยถอยถอยจะได้ป้าถอยแล้วลูก
โอเค นี่ไงตัวตัวตัวซอมบี้เห็นไหมที่ใช่ไหม
ซอมบี้ตำรวจใช่ไหมลูกซอมบี้ตำรวจเหรอเจไดกลัวมาก <laughs> ตอนดูตอนดู YouTube ไม่ตกไม่กลัวมาจริงๆกลัวใช่ไหมลูกมาจริงกลัวมันน่ากลัวเหรอไม่เห็นมันจะน่ากลัวเลยเออ
เสร็จแล้วถ่ายรูปได้แล้ว
มันก็คือคนแต่งตัวไงลูก
อืม
มันก็โหดอยู่
มันก็โหดอยู่
ฮะ มันก็โหดอยู่เหรอ อ๋อ โอเค
โอ้ยโอ้ยเร่งเครื่องอีกแล้วชอบเร่งเครื่องเหรอถามดิ
<laughs> อุ้ยซอมบี้ผู้หญิง ซอมบี้ผู้หญิง โอ้ยมาแล้ว
โอ้ถือถือขวานด้วยเห็นไหม
ถือขวานก็ถือเลื่อยเห็นไหมลูกอ๋อ
ไปเริ่มจ้องแล้วใช่ไหมเริ่มจ้องเราต้องถอยเราต้องถอยเราต้องถอย
ซอมบี้ เราต้องถอยละ
เราต้องถอยเราต้องถอย
ถอยถอยถอย ถอย อ่าโอเค โอเค
ไม่เหรอ
เขากลัวไงว่าเดี๋ยวจะล้ม โอเค ไม่ต้องกลัวแล้วลูก
มาพาไปดูใกล้ๆไหม
<laughs>
โอเค
โอเคเนาะ พอแล้วเนาะ จะได้ happy แล้วที่ได้ดูใช่ไหมลูก
เสาที่เสาไว้
ดู YouTube มานาน
เสาสิเนี่ยเย็น
เย็นเลย โอเค อุ้ย
เขาจะเข้าไปสู้กับซอมบี้แล้วนะ
ปาเข้าไปซื้อซอมบี้ไหม
เขาอยากไปอ่ะ ไอ้ไม่สู้กับซอมบี้ดีกว่าเฮ้ยขวานเดินเข้ามา